สวัสดีครับ อยู่กับผมเติ้ล ฟอร์มดี Reaction EP สิบเก้า นะ วันนี้ผมก็จะมา Reaction เพลงนี่ไง สาวคนงาม ทองเบส X นุ่นธิดาพร X แล้วก็ P'ZEE นะ ว่าจะเป็นยังไง ไปชมกัน Let's go เปิดมาก็แบบวิวอ่าเกาะล้านนะผมว่าเกาะล้านก็อ่าพัทยาผมว่านะ เยสใครๆก็รู้จักนะ เจ้าของ beat beat พิณก็คือคนนี้นะ ที่ทำอ่ะ beat นะ เพลงนี้ติดอันดับมา ยี่สิบหก มาแรงนะ ผมก็เลยมา reaction ให้ทุกคนดูนะ มันเป็นเพลงที่เพราะนะ ผมก็เลยอยากนำเสนอให้ทุกคนฟังนะ เสียงผู้หญิงนี่โคตรเพราะเลยแบบ โอ้ยละเนาะ <laughs> สิวก็ขึ้นเห็นไหมทุกคนนี่ เนี่ยเนี่ยสิวผมก็ขึ้นเลย โคตรเซ็งเลย ดนตรีโคตรโคตรยาวผมว่า <laughs> สื่อแบบสื่อวัฒนธรรมแบบพิณให้คนรู้จักไงว่าแบบ มันพิณมันเข้ากับหลายเพลงเอ้ยหลายแนวนะผมพูดผิดนะ เขาก็อาจจะสื่อเพลงนี้อาจจะเกี่ยวกับเพลงหมอลำ
Hey, she got me loco, oh no, let's straight off from the photo.
เยส เยส
No sign, your smile make my heart swing like yo-yo. ให้ตายสิ why you look so fine like model.
ผมชอบนะ ผมชอบแนว แนวแรปแบบคล้ายๆแบบฝรั่งนะ
You the finest solo.
โอ้นอบ่าวพี่ชายนอหมายแต่เจ้า
เนี่ย
คนงามนอละแม่นจังน้อง
เสียงแบบคล้ายๆแบบลำอ่ะ
คู่ของเจ้ามีแล้วไป
ในงานที่เขาแบบโอ้ละเนาะแบบประมาณนี้เสียงเขาดีนะ
คนไข้ในใจของอ้ายเออคนงามเอ
ครั้งแรกของทองทองเบะนะที่แบบร้องเพลง่นี้เพลงแรกนะกับแฟนเขาเนี่ย
ย โอ้เด้สาวคนงามนอละแม่นจังน้อง งามงามนอละแม่นจังน้อง
สาวคนงามก็นี่ไง
คู่นอนเจ้ามีแล้วไป
ก็แฟนของเขาอะไรนี่แฟนเขาเนี่ยอ่ะ
คนผู้ให้คือจังบ่อายหมายน้องนั่นแต่ผู้เดียวแต่ผู้เดียวละนะแต่ผู้เดียว
เนี่ยคนที่ดีดพิณนี่แหละก็คือแบบอ่ะ ผัวของคนนี้นะเออ
ละพี่ละคนงามนี่นาเออคนงามเอ่ย
เรียกว่าผัวหรือแฟนอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะ
แค่ได้มองแค่ได้แนมแค่ได้ครองยอมแต่แทนละวัน
นี่ผมผมชอบท่อนนี้นะแบบ
all I can only น้องมาเป็นแฟน
ผมชอบแนวร้องแบบนี้แหละโคตรเพราะเลย
baby มีเพียงเธอที่เข้ามา drive me crazy
ใจเอ้ยคันจริงใจน้อแม่นจังเว้า
เคซี่ เนี่ย
คนงามน้อแม่นจังน้อง คู่ของบ่มีดอกพี่ยันแต่อายมาเล่นบักลี ให้น้องนั้นคิด เดียวคิดผู้เดียวนั้นคิดผู้เดียวอายพี่ของน้องนี่นา คนงามเอ่ย
โคตรงามเลยแฟนแฟนของคนนี้นะ คน เสื้อดำที่ตัด skinhead ทรงผม skinhead นะ
โอ้นอพ่อแม่น้องนั้นแม่นคอยท่าอย่ามาตัวให้น้องคินคันสิหมายนอแม่นแต่น้องขาดองแม่น้องบ่เอา อายพี่ของน้องนี่นาพี่ชา
เนี่ยเห็นไหมหยอกกับแฟนเขาว่าแล้ว <laughs> เห็นไหมเห็นไหม
ย
อันนี้อาจจะเป็นเพื่อนนายเป็นเคซี่ก็คือเป็นพีซีอะไรเนี่ย กรอบผมยาวๆเห็นไหมอันนี้อันนี้ก็คือหางเต่า <laughs> กรอบผมยาวๆผมไม่ได้ตัดผมสั้นนะทุกคนนะ
แค่ได้มองแค่ได้แนมแค่ได้ครองยอมแต่แทน
ผมชอบอันนี้โคตรเท่เลยแบบสไตล์แบบฮิปฮอปไง
Oh, 'cause I just want only you baby มีเพียงเธอที่เข้ามา drive me crazy.
นี่เขาเซแบบเคซี่เนี่ยฉากจบ ก็จบไปนะคนนะ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเพลงอันนี้เอ้ยอันนี้เป็นโฆษณานะ อันนี้ก็เป็นโฆษณาผมก็อยากช่องผมก็อยากมีโฆษณานะ ผมก็อยากเปิดกลับไปมาเอา ซื้อเพลงไหนวะทองอ่ะช่างมันหรอก ผมก็จะมา reaction ให้คนคนฟังนะ รวมๆก็แบบผมชอบนะ เสียงแบบอ่า พิณเนาะเสียงพิณ เสียงพิณแล้วก็แบบเสียงจังหวะแบบ เออ คนงามเออ search search แม่งเลยทุกคนเดี๋ยวผม search ให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมย่อหน้าจอก่อนเนี่ย คนงาม นี่ไง นี่คนนี้ก็แบบแฟนของอ่า เกี่ยวกับเพลงที่สื่อมานั่นแหละ รวมๆก็ผมชอบไงทุกคนผมชอบผมไม่รู้จะพูดอะไร อ่าคนนี้ก็เสียงแบบ มีเสน่ห์ เสียงไม่ยิงคล้ายๆแบบเสียงล่ำแบบคล้ายๆแบบอ่ามีงานอะไรแบบเขาจ้างไปคล้ายๆเสียงรถแห่หรือว่าเกี่ยวกับอ่างานบุญงานบุญกฐินเสียงอะไร ผมสื่อไม่ค่อยเป็นนะ ประมาณนั้นแหละคนนี้ก็แบบนี้ พี ซี อ่ะเคซี่เลย เคซี่มั้ง พี ซี นะผมผมแปลเป็น พี ซี อะไรคนนี้ผมชอบนะสไตล์ฮิปฮอปเหมือนแรปเป็นออกอ่ะแนวฝรั่งนะคนนี้ ชอบนี่ นี่ไงเห็นไหม มันก็มีคำร้องไง นุ่นแฟนของเขาเนื้อร้องท่อนแรปนี่ก็เป็น พี ซี เนี่ยท่อนแรปเนาะ เรียบเรียงก็คนนั่นแหละทองเบสอันนี่แหละนี่ไงคนนี้ เรียบเรียงคนที่แต่งอ่ะผมไม่แน่ใจเขาอาจจะแต่งด้วยกันแหละเออแต่งด้วยกันแต่คนนี้แบบแต่งท่อนแรปไงก็ประมาณเนี้ยรวมๆก็คือแบบถ่ายในเกาะล้านพัทยาแหละผมชอบนะผมแบบ อ่า เอ็ม วี มันแบบ ดูแล้วมันแบบ สบายตาดีเพราะว่ามันเป็น เห็นไหมละลายเลยเนี่ยสีแบบโคตรสวยเลยอะ เห็นไหม ทุกคนนี่โฟกัสตรงนี้ ผมอยากถ่ายบ้างจัง สีแบบสีฟ้าๆมั้ง ฟ้าๆแบบอ่อนๆอะไรแบบประมาณนี้เห็นไหมโทนนี่ โคตรชอบเลยเนี่ยเกาะล้านผมอยากไปสักครั้งนะถ้าผมถ้าผมดังนะ ผมดังแล้วก็มีเพื่อนหรือว่ามีใครแบบเป็นทีมงานหรือว่าแบบซับผมเยอะๆแล้วก็แบบมีคนมาสนใจแบบไป collab ด้วยประมาณเนี้ยผมว่านะ ผมอาจจะได้ไปเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาผมก็ไม่ได้เคยได้ไปเที่ยวที่ไหนนะกรุงเทพผมไม่ไปผมอยู่แต่สกลนี่แหละเที่ยวแต่สกลกับ นครพนมก็ กับนครพนมแหละแค่นี้แหละผมอยู่ประมาณนี้แหละผมไปนะ นอกนั้นผมไม่เคยไปนะเพราะว่า ชีวิตผมแบบ ไม่เคยมีความสุขนะทุกคนแบบมีแต่ขายของอะไรแบบหลายอย่างแบบ แถวแถวแถวบ้านผมก็มีหัวขโมยนะผมก็เลยแบบไม่ค่อยไปไหนนะผมก็อ๋อเข้าเรื่องจบนะผมก็ react ประมาณแหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามผมเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.
Morning sun, searching for a longer day.